บทเรียนจากความรักก้าวข้ามความเจ็บปวด และเปิดใจรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์เคล็ดลับพิชิตใจครับ ในตอนที่แล้วเราพูดถึงสัญญาณเตือนที่บอกว่าเมื่อไหร่ควรจะพอใช่ไหมครับ การตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเจ็บปวด เป็นเรื่องที่ยากมาก และต้องใช้ความกล้าหาญอย่างยิ่ง วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ นั่นคือการเยียวยาหัวใจ การเรียนรู้จากบทเรียน และการเตรียมตัวเพื่อเปิดใจรับความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ เพราะทุกความเจ็บปวดมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอครับ คุณอาจจะกำลังรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง หรือโกรธอยู่ใช่ไหมครับ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ต้องพยายามกดมันไว้ ให้เวลากับตัวเองได้รู้สึกเสียใจอย่างเต็มที่ การได้ร้องไห้ การได้ระบายออกมา คือส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยาครับ สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้คือ การดูแลตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจ เพราะคุณเพิ่งผ่านเรื่องที่ยากลำบากมา จงใจดีกับตัวเองให้มากที่สุดครับ เอาละครับ มาดูกันว่า สาม ขั้นตอนสำคัญในการก้าวข้ามความเจ็บปวด และเปิดใจรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เวลากับการเยียวยาและยอมรับความรู้สึก อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะ move on หรือหาคนใหม่ทันทีครับ การได้พักใจให้เวลากับความรู้สึกเสียใจ เสียใจให้สุด ร้องไห้ให้พอ คือสิ่งสำคัญที่สุด การยอมรับว่าคุณกำลังเจ็บปวด ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอครับ มันแสดงถึงความเข้มแข็งและกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริง หาเวลาอยู่กับตัวเอง ทำในสิ่งที่คุณชอบ ทำกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย หรือระบายความรู้สึกกับคนที่คุณไว้ใจครับ จำไว้ว่าความเจ็บปวดจะค่อยๆ จางหายไปตามกาลเวลา แต่คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองได้ผ่านกระบวนการนี้ก่อนครับ ขั้นตอนที่ สอง เรียนรู้จากบทเรียนและเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อความรู้สึกเจ็บปวดเริ่มเบาบางลง ถึงเวลาที่เราจะมานั่งทบทวนครับ ไม่ใช่เพื่อโทษใคร แต่เพื่อเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น ลองถามตัวเองว่า อะไรคือบทเรียนที่ฉันได้จากความสัมพันธ์ครั้งนี้ อะไรที่ฉันควรปรับปรุงในตัวเอง อะไรคือสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ ในความสัมพันธ์ครั้งต่อไป การเรียนรู้จากประสบการณ์จะทำให้คุณเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น ฉลาดขึ้น ในการเลือกความสัมพันธ์ และพร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตครับ ทุกความผิดพลาดคือครูครับ ขั้นตอนที่ สาม รักตัวเองให้มากพอ และเปิดใจรับสิ่งใหม่ เมื่อคุณได้เยียวยาและเรียนรู้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการกลับมารักตัวเองให้มากพอครับ เมื่อคุณรักและเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณได้อีกครับ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณจะรู้สึกเองว่าพร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อีกครั้งครับ การเปิดใจไม่ได้หมายถึงการรีบร้อน แต่หมายถึงการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ และประสบการณ์ใหม่ๆ ครับ อย่าปิดกั้นตัวเองจากโอกาสที่จะได้พบเจอความรักที่ดีครับ เพราะความรักที่แท้จริงมักจะมาในเวลาที่เราคาดไม่ถึงเสมอครับ จำไว้นะครับว่าทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะจบลงด้วยดีหรือไม่ดี ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในชีวิต และเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่ทำให้เราเติบโตครับ จงก้าวข้ามความเจ็บปวดด้วยความเข้มแข็ง และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้าครับ คุณมีวิธีเยียวยาหัวใจหลังจากความรักจบลงยังไงบ้างครับ มาแชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ หรือส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเรานะครับ สำหรับวันนี้เคล็ดลับพิชิตใจต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ